สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Witch ชุลีกรนะคะ วันนี้แม่หมอมาแบบเห็นหน้านะ แล้วก็ใช้ แอปในการ ทำโครงสร้างหน้าด้วย คือรู้สึกประทับใจกับแอปมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มันมันไม่ใช่หน้าจริงนะ มันไม่ใช่หน้าจริงคือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ drop ห้าสิบ ห้าสิบ ไปเลยแล้วกันนะคะ โอเค วันนี้ข้อความพิเศษที่พวกคุณควรรู้มากที่สุดนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการส่งคำทำนายนะคะ เหมือนมาทักทายมาเซฮายแบบเห็นหน้าเห็นตาแล้วกันนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของใครที่เข้ามาในวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อืม ชีวิตของคุณเนี่ยแม่หมอรู้สึกว่าคนที่เข้ามาในคลิปของแม่หมอเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลง เป็นความเปลี่ยนแปลง ที่เรียกได้เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตของคุณเลยก็ได้เนาะ ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยอะแต่มันมีนัยยะสำคัญในการเปลี่ยน คุณรู้สึกว่า ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ The Hangman ธรรมดาไพ่ The Hangman จะห้อยหัวถูกไหมแต่ The Hangman ใบนี้คือไม่ได้ห้อยอะ ตอนนี้เหมือนกับว่า คุณกำลังเริ่มสงสัยและกำลังเริ่มที่จะหาคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งของตัวเองอยู่ คนถ้าพวกคุณทุกคนนะถ้าเริ่มที่จะ เรียนรู้ข้างในของตัวเองเริ่มที่จะเข้าใจ ข้างในของตัวเองอ่ะมันมีความสงสัยเกิดขึ้นแน่นอนว่าสิ่งที่คุณรู้สิ่งที่คุณกำลังสงสัยอยู่มันจะนำพาให้ชีวิตของคุณไป สู่สิ่งที่ดีกว่าหรือเปล่า มันเป็นความแปลกใหม่ สมองของคุณยังไม่ชิน ยิ่งบางคนที่พัฒนาตัวเองอ่ะและเห็นในสิ่งที่มันลึกขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆได้คอนเน็กกับตัวเองที่ลึกขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย คุณจะรู้สึก ในแต่ละ step อ่ะมันจะเป็นความรู้สึกของคนที่ คือยังไม่ชินกับสถานการณ์ใหม่ๆว่าเอ๊ะจะดีไหมนะฉันทำแบบนี้จะดีไหมนะ แต่คุณก็พร้อมนะเอาจริงๆมันมีความสงสัยเฉยๆเอาเป็นว่าความสงสัยตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ แต่ในเมื่อถ้าคุณเอ่อรู้สึกว่าถ้าทิ้งกับ สิ่งที่เป็น passion ที่คุณกำลังจะเริ่มทำเนี่ยคุณจับเชือกไว้แล้วอะนะ The Hangman ใบนี้คือจับเชือกไว้แล้วพร้อมที่จะเปลี่ยนมุมมองของชีวิตใหม่พร้อมที่จะห้อยหัวคือตอนนี้คุณอาจจะมีมุมมองแบบคนทั่วๆไปนะแต่หลังจากนี้คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองอะเป็นคนที่มีมุมมองใหม่โดยสิ้นเชิงและมุมมองใหม่นี้แหละมันเป็นมุมมองของข้างในของคุณจริงๆเพราะคุณเริ่มเชื่อคุณเริ่มเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองคุณเริ่มเชื่อแล้วว่าเออชีวิตฉันเป็นแบบนี้แล้วฉันมีความสุขนะฉันเข้าเข้าไปสู่กระบวนการความเชื่อแบบนี้แล้วมันทำให้เหมือนพลังงานมันมากขึ้นนะคะ แล้วดูซิว่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนไม่ใช่เอ่อแม่หมอรู้สึกว่าไม่ใช่สิ่งที่เป็น เป็นเป็นอะไรที่ฉาบฉวยอะมันคือสิ่งที่จำเป็นมันเหมือนช่วงเวลาสำคัญที่เข้ามาในชีวิตของคุณเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเปลี่ยนวงโคจรเปลี่ยนไซเคิลของชีวิตเลยนะคะและการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ทำให้คุณได้เอ่อ อืม เห็นตัวตนข้างในของคุณได้มากขึ้นเห็นได้เร็วด้วยเพราะไพ่อัศวินถือ ดาบแล้วก็ไพ่ The Emperor The Emperor ใบนี้ไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งนะไม่ได้ครองอีโก้นะคะไม่ได้ครองอีโก้เลยคือเห็นตัวตนแล้วก็พร้อมที่จะไปต่อ การที่เรารู้ตัวตนข้างในของเราว่าเราเราเป็นใครเรามาทำอะไรเนี่ยแม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด เพราะทุกคนนะไม่ว่าจะทำงานหาเงินหรือมีความรักหรือการใช้ชีวิตรูปแบบอื่นอ่ะ มันก็แค่ส่วนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตมันเหมือนมา มากระเทาะเปลือกเราในแต่ละขั้นแต่ละตอนแต่จริงๆแล้วอ่ะพวกเราทุกคนน่ะตามหาอะไรบางอย่างอยู่เหมือนเราเกิดมาเพื่อตามหาความจริง เราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่เราอ่ะเกิดมาเพื่อตามหาความจริงในชีวิตของเราทุกๆคนนะคะตรงนี้ให้ให้ไว้ใจและความจริงในชีวิตของเราทุกคนน่ะไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะมีความคล้ายคลึงบ้างอะไรบ้างแต่ทุกคนไม่เหมือนกันเป็นการการันตีเลยว่าดังนั้นชีวิตของเราอ่ะบางคนตื่นรู้มาในแบบแบบนึงอย่างเงี้ยบางทีความเข้าใจของเราหรือหรือการที่เราจะไปกระเทาะเปลือกเราได้มากที่สุดมันอาจจะ องศามันอาจจะเฉียงไปสักนิดนึงครูของเราก็จริงอ่ะเราเรียนรู้เติบโตมากับเขาก็จริงอ่ะแต่ด้วยความเป็นตัวเรามันจะมีองศาที่แตกต่างกันคุณจะต้องหาองศาของคุณให้ได้คุณจะต้องหาจุดที่ เป็นตัวของคุณให้ได้เพราะอะไรถึงถึง ไพ่ออกมาวันนี้คือบอกว่าคุณกำลังจะได้เจอตัวตนที่แท้จริงของคุณเพราะการเจอเจอตัวตนที่แท้จริงจะเหมือนกับ คุณรู้ทุกอย่างอาวุธของคุณอยู่ตรงไหน สติปัญญาของคุณอยู่ตรงไหนคุณจะมาใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ใบนี้ได้ยังไงคุณรู้ก่อนลงมาเกิดมันมี soul plan อยู่แล้วเออเรื่อง soul plan ก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงเนาะเพราะมีน้องๆหลายๆคนเลยที่สงสัยในเรื่อง soul plan ว่าเราจะมี soul plan อะไรที่โอ้โหทรหดขนาดนี้จริงๆถ้าเรามองในมุมมองของชีวิตของเราอย่างเดียวนะ เราอาจจะมองในเรื่องของ soul plan ในเรื่องอื่นๆว่าไม่ make sense แต่จริงๆชีวิตของคนอื่นๆน่ะมันมีความทุกข์ ทุกคนไม่ได้เกิดมาสบาย คนที่เขารวยที่สุดเขาก็ไม่ได้เกิดมามีความสุขที่สุดเขาก็รู้สึกในแบบของเขาเขามีความทรมานใจในแบบของเขามันนั่นมันเป็น soul plan ของเขา ดังนั้นคุณจงเข้าใจว่า soul plan ของคุณคืออะไรกันแน่ตรงนี้คุณน่าจะเริ่มเข้าไปรู้แล้วล่ะอันนี้แม่หมอนอกเรื่องนิดนึงในการในการที่จะพูดเรื่อง soul plan นะคะให้ให้ให้เป็นการพูดแบบจริงๆจังๆในในอีกคลิปนึงไปเลยแล้วกันเนาะโอเค แต่คุณจะได้รู้ตัวตนที่แท้จริงพอรู้ตัวตนที่แท้จริงคุณจะเข้าใจว่าเออคุณเลือก soul plan มาแบบนี้เพราะตัวแม่หมอเองก็ สารพัดเลย จริงๆก็ไม่ถ้าถ้าจะเอาเป็นแค่มนุษย์อะแค่จะเอาเป็นหลักของมนุษย์อะที่คิดนะนะก็คงแบบฉันคงไม่เลือกแบบนี้หรอกฉันคงเลือกแบบนู้นนี่นั่นแต่เอาเข้าจริงๆพอเราตื่นรู้พอเราเข้าใจปุ๊บเราก็เข้าใจเลยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าชีวิตเราจะมีความสุขก็ต่อเมื่อเราจะต้องไปดูก่อนว่าอะไรมันคือทุกข์อะไรมันคือสิ่งที่เราไม่ต้องการเราจะต้องไปรู้สิ่งที่เราไม่ต้องการก่อนเพื่อที่จะตามหาสิ่งที่เราต้องการนะคะ เออมันมีอีกหลายๆอย่างเลยเนาะในเรื่องของโซแพนที่จะพูดแต่เดี๋ยวเวลาในการอัดคลิปไม่พอนะคะ คุณได้ราชาถือถ้วยใบนี้แล้วก็ ราชาถือเหรียญ เอาจริงๆอ่ะคุณมีความถึงพร้อมมากๆเลยทุกเรื่องเลยนะ อีกสักใบ The Sun ไพ่ The Sun เมื่อกี้ที่แม่หมอแยกไพ่อ่ะได้ไพ่ The Sun กับไพ่ Death นะไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ทาโร่ The Sun คือความสำเร็จ The Sun คือพลังงานเพราะว่าพระอาทิตย์อ่ะเป็นเขาเรียกดาวฤกษ์อ่ะ ดาวที่ทรงพลังดาวที่ส่งพลังงานให้กับระบบสุริยะทุกๆทุกๆดวงดาวทุกๆดวงที่เหลือ ดังนั้นสิ่งที่แม่หมอเห็นนะข้อความที่สำคัญที่สุดของคุณก็คือคุณจะต้องยอมรับให้ได้ว่าตัวเองกำลังก้าวเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริง ถึงแม้มันยังไม่ชิน คุณอาจจะรู้สึกปฏิเสธกับตัวตนที่แท้จริงของคุณในในครั้งนี้ แต่คุณหนีไม่พ้น คุณหนีไม่พ้นมันมันคือทางเลือกเพราะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Lover ไพ่ The Lover แสงสว่างกำลังส่องลงมา คุณเข้าสู่ทางเลือกในชีวิตของคุณและบอกได้เลยว่าสัญชาตญาณของคุณเท่านั้นที่จะ บอกกับคุณว่าทางเลือกนี้เหมาะสมกับคุณหรือเปล่า คุณปฏิเสธคุณหนีเท่าไหร่อ่ะมันยังคาอยู่ในใจตลอดถ้าคุณไม่ได้เลือกเส้นทางที่ใช่ของคุณจริงๆคุณจะถูกผลักยังไงซะถ้าเกิดว่าคุณดื้อเนี่ยออกนอกเลนออกนอกสู่เส้นทางของคุณน่ะคุณก็จะถูกผลักเข้ามาสู่เลนของคุณอยู่ดี การผลักในที่นี้ มันเป็นกระบวนการที่ที่ที่คุณมี soul contact กับเบื้องบน ที่ที่บอกกันว่าถ้าถ้าหลุดเลนเมื่อไหร่อ่ะช่วย ช่วยช่วยกันสนับสนุนช่วยช่วยกันให้ตัวละครองค์ประกอบอื่นๆนะช่วยสกัดสกัดหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วคุณจะเห็นถึงความเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออไม่ได้ดั่งใจอ่ะหลายๆอย่างแต่ถ้าเกิดคุณอ่ะพยายามที่จะเข้าใจตัวเองอ่ะพยายามที่จะแบบเออฉันก็เป็นแบบนี้แหละฉันต้องการแบบนี้ลอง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 เข้าใจตัวเองลองลองเมตตากับตัวเองลองลองตามใจตัวเองในเรื่องของการกระทำในเรื่องของความคิดดูบ้างดูซิชีวิตจะเป็นยังไงมันแตกต่างจากชีวิตที่ที่เป็นตรรกะที่เราเคยคิดมาก่อนหรือเปล่านี่เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าเมื่อคุณเข้าสู่ความเป็นตัวตนของคุณได้เมื่อไหร่ คุณจะ เหมือนเป็นมนุษย์ วี ไอ พี อย่างที่แม่หมอเคยบอกไป ทุกอย่างจะถูก support ให้ทุกอย่างเลย แล้วชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ เพราะคุณจะได้เข้าสู่จุดประสงค์และทำจุดที่คุณลงมาเพื่อที่จะทำเพื่อที่จะแก้ไขเพื่อที่จะเติบโต ให้ได้ไวที่สุดเร็วที่สุด แล้วก็สร้างประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเองนะคะ ก็วันนี้คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามแม่หมอมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ